ปัจจุบันนี้เราใช้ฟิล์มกันหลักๆเนี่ยสามกลุ่ม ดูอย่างไรต่างอย่างไร เหมาะสมกับท่านอย่างไร วันนี้ครับเราจะมาดูกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ Ameritech Reach the Real Standard นั้นมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ท่านอาจจะใช้เวลาดูยาวสักนิดนึงนะ ผมจะว่ากันจนจบ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฟิล์มกรองแสงกันความร้อนในยุคปัจจุบัน และก็ยุคกลางและก็ยุคเริ่มต้น มันมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะนำฟิล์มทั้งสามกลุ่มนะครับ มาทดสอบมาเล่าให้ฟังนะเรื่องหลักๆสำคัญสำคัญว่า มันมีโครงสร้างหลักๆอย่างไร มันมีลักษณะคุณประโยชน์ความแตกต่างกันอย่างไร เพื่ออะไรครับก็เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ใช้รถ นะที่จะไปออกรถหรือเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงกับรถยนต์หรืออาคารด้วยก็ได้นะครับ จะได้มีความเข้าใจว่าปัจจุบันนี้เราใช้ฟิล์มกันหลักๆเนี่ยสามกลุ่ม ดูอย่างไรต่างอย่างไร เหมาะสมกับท่านอย่างไร วันนี้ครับเราจะมาดูกันนะครับ เอาละครับเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่าประเภทของฟิล์มกรองแสงหรือ Window Film Type เนี่ย เราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามกลุ่ม แต่ละกลุ่มนั้นก็จะมีความเข้มโดยมาตรฐานจากโรงงานผลิตที่เขาเรียกว่าเป็นเบอร์ จริงๆแล้วคือเปอร์เซ็นต์แสงส่องผ่าน หรือ visible light transmission ก็คือใสสุดที่นิยมใช้กันนะฮะก็คือเบอร์ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โทษนะครับ แต่บ้านเราเรียกเบอร์ ห้าสิบ อันนี้เบอร์เรียกตรง เข้มขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือแสงส่องผ่านนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ประเทศไทยเราเรียกในตลาดว่าฟิล์มเบอร์ สี่สิบ นะฮะ ขยับขึ้นมาเข้มขึ้นมาอีกนะครับ คือแสงส่องผ่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับเราเรียกว่าเบอร์ หกสิบ แล้วก็เบอร์สุดท้ายคือเข้มสุด เรียกว่าแสงส่องผ่าน ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเบอร์ แปดสิบ นะบ้านเราเรียกอย่างนี้นะครับ มันไม่ได้สะท้อนตัวเลขเรื่องของแสงหรือการความเข้มเท่าไหร่นะครับ ท่านก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเวลาไปคุยกับร้านค้าหรือศูนย์บริการฟิล์มก็ต้องเรื่องตามนี้นะครับ คือมีสี่เฉดหลักๆ ส่วนสีจะเป็นอย่างไรนะฮะ มีความเข้มความเงา มีความสามารถในการลดความร้อน ยู วี หรือความร้อนรวมเท่าไหร่นั้น กันนี้ก็สุดแล้วแต่ กลุ่มแรกเลยเขาเรียกว่ากลุ่ม Dye Tint Film แต่ที่เป็นยุคแรกๆนะเขาผลิตด้วยการใช้โครงสร้างของตัวสีให้มีความเข้มต่างๆกันตามนี้นะฮะ แล้วก็ เติมสารกันรอยเข้าไปนะแล้วก็ใส่กาว แล้วก็ชั้น liner ตัวสุดท้าย ง่ายๆอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือฟิล์ม ฟิล์มก็คือตัว พี อี ที นั่นเองนะฮะ แล้วก็อาจจะเติมสารกันรอยขีดข่วน สีตัวนี้นะครับ สีของชั้นโพลีเอสเตอร์ตัวนี้นะครับ ก็คือเอาสีเข้าไปฝังอยู่ในเนื้อพลาสติก หรือจะใช้เคมีสี coat เข้าไปก็ได้แล้วแต่เทคโนโลยีนะแต่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน ฟิล์มพวกนี้นะครับ มันจะมีความสามารถในการกันแสงได้ตามความเข้มที่เขาต้องการผลิต แต่คุณสมบัติหนึ่งที่มันไม่มี เราจะ test ให้ดูเลยนะครับ คือเรื่องของการกันความร้อนรวมเนี่ยไม่ค่อยเยอะ อินฟราเรดจะกันได้ราวๆประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้ฟิล์มยุคแรกเนี่ยเราเน้นไปทางเรื่องกรองแสง ทำให้เราสบายตากันความร้อนได้บ้างเล็กน้อย อายุการใช้งานก็อยู่ประมาณสัก สามปีบวกลบนะแล้วก็เน้นเรื่องการ เป็นส่วนตัวเป็นหลัก แล้วก็มีการพัฒนาว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้ฟิล์มมันมีความสามารถในการที่จะลดความร้อนได้มากกว่าตัวนี้ นะก็คิดกันนะฮะจนเข้าสู่ยุคกลางของฟิล์มกรองแสง เราก็จะได้เป็นฟิล์มที่เป็น metallized นะครับหรืออีกอันนี้ที่แทรกเข้ามาคือตัว sputtering ซึ่งมีความทนทานมากขึ้นนะครับก็คือมีโลหะผสมเข้ามา ความสามารถในการกรองแสงก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือคล้ายๆกับแบบนี้ นะแสงส่องผ่านเท่าไหร่ก็ควบคุมปริมาณของเม็ดโลหะหรือตัวความหนาแน่นของโลหะ นะครับแล้วก็ ผสมสีเข้าไปในเนื้อพลาสติก ตัวที่เป็นโลหะนี่แหละครับที่มันช่วยกันความร้อนรวมได้มากขึ้น จากตรงนี้นะครับที่อินฟราเรดกันได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ยุคกลางเลยครับยุคที่มีการสร้าง branding ของฟิล์มกรองแสงในประเทศไทย รวมทั้งต่างประเทศด้วยนะครับก็นิยมใช้สินค้ากลุ่มนี้แหละครับมาเป็นตัวทำตลาดความหนาก็จะหนาขึ้นกว่าเดิมแต่ตัวกลางเนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า มิลซะส่วนใหญ่เลยทีนี้ปัญหาคือตามมาว่าหลังจากที่ยุคเนี้ย ผ่านมามันก็ยุสู่ยุคอินเทอร์เน็ตยุคดิจิตอลอะไรก็ว่ากันไป มีการใช้เครื่องมือสื่อสารป้ายทางด่วน มือถือ Wi-Fi สัญญาณวิทยุต่างๆมากมายก่ายกองเลยนะฮะเข้ามาสู่ยุคตรงประมาณปลายๆตรงนี้ครับมันก็มีปัญหาคือไอ้พวกโลหะต่างๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องการไปรบกวนคลื่นสัญญาณต่างๆที่บอก นะทางโรงงานหรือนักวิทยาศาสตร์ก็ไปนั่งคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้มันมีฟิล์มที่มีความสามารถในการลดความร้อนหรืออินฟราเรดได้เยอะๆเลย แต่ต้องไม่รบกวนคลื่นสัญญาณก็ต้องไม่มีโลหะซึ่งคำตอบก็คือพวก nanoparticle หรือนาโนเทคโนโลยีนะครับสุดท้ายก็มีการใช้กันหลายตัวนะครับ เอ ที โอ ไอ ที โอ ทังสเตนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย จนสุดท้ายก็มาจบอยู่ที่ตัวเซรามิกที่มีคุณภาพดีใช้ได้ราคาไม่สูงมากนะก็กลายเป็นว่าเป็นนาโนเซรามิกฟิล์มที่เราคุ้นหูคุ้นตากันอยู่ทุกวันนี้ ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า มิลแล้วก็ยังมี สอง มิลด้วยนะที่เป็น หนึ่งจุดแปด ก็มีอะไรแบบก็จะหนาขึ้นนะครับตามลักษณะของโรงงานผลิตแต่ละโรงงาน คุณสมบัติในการลดอินฟราเรดของกลุ่มนี้นะครับนาโนเซรามิกเนี่ยก็จะดีกว่าตัวนี้อีกนะครับนะตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อินฟราเรดตัวนี้นะฮะขึ้นไปถึงแปดสิบกว่าจนถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันแล้ววันนี้ผมก็เลยต้องมามาตีแผ่กันดูว่าเอาละมาดูจนจัดๆเลยนะครับว่าไอ้ฟิล์มสามกลุ่มเนี่ยนะแต่ละความเข้มเนี่ยที่ต่างกันเนี่ยมันมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรนะครับเรามาดูกลุ่มแรกเลยนะครับ Dye Tint Defective หรือตัวที่ไม่มีโลหะปน เป็นยุคแรกเลยที่ใช้สีใช้ผสมกาวใช้ตัวการฝังสีเข้าไปในเนื้อพลาสติกตัวนี้นะครับคือตัวที่บางที่สุด นะเรียกว่าเบอร์ห้าสิบหรือแสงส่องผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความแตกต่างคือเรามาดูตัวนี้นะเราจะมีมิเตอร์อยู่สองตัวตอนนี้นะครับท่านผู้ชมตัวหนึ่งจะเป็นตัว ดูค่าของ ยู วี Visible และ Infrared ลำแสงของสามตัวนี้ก็ส่งผ่านโดยไม่มีตัวกลางก็จะวัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาฟิล์มตัวนี้นะฮะตัวแรกเลยของตัวยุคแรกนะครับของเบอร์ห้าสิบ ท่านดูนะฮะ นะครับ ยู วี เหลือศูนย์แปลว่าลดได้เกือบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ Visible Light ก็อยู่ประมาณสักสามสิบแปด สามสิบเก้า สามสิบเจ็ดแล้วแต่นะฮะตัวอินฟราเรดตัวกลางเนี่ยส่องผ่านไปถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะลดลดได้แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูเรื่องการความร้อนรวมของตัวนี้ มิเตอร์อีกตัวหนึ่งที่สามารถจะบอกการความร้อนรวมได้เลย ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมดูบรรทัดสุดท้าย เนี่ยนะครับทีนี้เรามาดูไล่ดูตัวไปดูต่อไปเลยนะ เข้มขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะวัดตัวมิเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ยู วี ศูนย์นะฮะ Visible Light ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะครับก็เกือบเกือบสามสิบนะครับแล้วอินฟราเรดก็แปดสิบกว่านะฮะก็แปลว่ากันได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมเพราะเผยแย่กว่าตัวแรกอีกนะครับ เรามาดูการความร้อนรวมบ้าง เนี่ยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะว่ามันกันแสงสว่างได้มากขึ้น แต่ตัวอินฟราเรดเนี่ยผ่านทะลุไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่ากันได้แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองกันความร้อนรวมจึงได้ประมาณ สามสิบเอ็ดจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอาละเป็นสียอดนิยมนะครับเบอร์หกสิบนะฮะที่แสงส่องผ่าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู วี ไม่ต้องดูนะฮะศูนย์นะครับ Visible Light สิบสอง นะครับเบอร์ ยี่สิบ ก็อยู่ประมาณเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอินฟราเรดผ่านไปตั้ง แปดสิบสี่ แปลว่าลดได้ สิบหก ครับตัวนี้นะครับแล้วเรามาดูเรื่องการความร้อนรวมจากมิเตอร์ตัวนี้นะฮะ สามสิบเจ็ด กว่าๆไม่เกิน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาดูตัวเข้มสุดเลยตัวนี้นะครับ ตัวเข้มสุดเลย ยู วี ไม่ต้องดู ยู วี ก็ศูนย์นะฮะแสงส่องผ่านห้านะฮะเพราะมันเบอร์เข้มนะครับแล้วก็อินฟราเรด แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็พอๆกันเลยครับ มาดูกันความร้อนรวม ประมาณ สี่สิบสอง ไม่เกิน เห็นไหมฮะนี่ตัวไม่มีโลหะมีแต่สีอย่างเดียวความเข้มเพิ่มเท่าไหร่ก็เพิ่มขึ้นเท่านั้นนะฮะก็ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่า ตัวอินฟราเรดทั้งสี่ตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ นี่คือตัวสำคัญงั้น T-Cer ที่เราเห็นอยู่นะครับก็จะอยู่ที่สามสิบประมาณ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามความเข้ม ครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สามสิบเจ็ดนะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ตัวนี้นะครับอายุใช้งานอยู่ประมาณสักสามปี ราคาติดตั้งผมบอกไปเลยนะครับถ้าวันนี้ยังมีติดอยู่นะฮะก็ไม่เกิน สองพัน หรอกครับรอบคัน ตัวที่สองที่บอกไปแล้วครับความหนาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับมีโลหะปนมีแสงเงานะครับมีความสะท้อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เอาละครับเบอร์ห้าสิบเหมือนกันนะครับตัวนี้ขยับขึ้นมา ยู วี ศูนย์แสงส่องผ่าน สี่สิบสอง อินฟราเรดส่องผ่าน ห้าสิบสี่ ก็แปลว่าลดได้ประมาณ ห้าสิบหก มาดู T-Cer สุดท้ายได้ สามสิบแปดจุดสี่ เห็นไหมฮะ ตัวนี้ขยับขึ้นมา เป็น สามสิบแปด สามสิบเก้า นะฮะดีขึ้นเลยเพราะมันมีโลหะ เนี่ยใส่เท่ากันนะครับ พอเราขยับขึ้นมาดูตัวที่สองนะฮะอินฟราเรด ลดไปได้หกสิบอ่ะประมาณห้าสิบแปด เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ความเข้มขึ้นมาหน่อยนะฮะเบอร์เรียกว่าเบอร์ สี่สิบ อะไรเนี่ยครับติดบานหน้าได้ดีนะตัวนี้ก็ T-Cer ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ามาดูตัวต่อไปเบอร์ยอดนิยมนะฮะเอาละที่มีโลหะวางวูบวาบหน่อยนะครับ อินฟราเรดเห็นไหมส่องผ่านได้ ยี่สิบเอ็ด แปลว่าลดได้ แปดสิบ เลยตัวนี้นะเพราะมันเงาวูบวาบเลยนะครับแต่ว่าสกัดสัญญาณเต็มที่เลยตัวนี้นะฮะ แล้วก็มาดู T-Cer ของตัวนี้นะครับ ที่เป็นสียอดนิยมขายดีที่สุดในอดีตนะฮะปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ แสงส่องผ่าน สิบเก้า อินฟราเรดผ่านได้ สิบหก ยู วี ศูนย์นะครับ T-Cer ก็ได้ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ เห็นไหมฮะ แล้วมาดูตัวที่สุดท้ายของตัวโลหะ <coughs> อินฟราเรดผ่านได้ สิบสี่ แปลว่ากันได้ เจ็ดสิบ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย วัด T-Cer กัน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ตัวที่ว่าเงาสุด โลหะเยอะสุด ความเข้มมากสุดก็ได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ T-Cer สามสิบเจ็ด ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ T-Cer T-Cer หมายถึงการความร้อนรวมนั่นเอง เรามาดูพระเอกตัวสุดท้ายในยุคปัจจุบันที่เป็นนาโนเซรามิกที่เป็นตัว advance หน่อยตัวนี้นะครับ เรามาดูตัวแรก ยู วี ศูนย์นะครับ แสง Visible Light สี่สิบแปด แสงส่องผ่านอ่ะสี่สิบห้า นะฮะ อินฟราเรดเหลือเหลือ สอง สาม แปลว่ากันได้ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เรามาดู T-Cer กัน อันนี้ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ เหลือ สอง ประมาณ เก้าแปด เก้าเก้า เรามาดูตัว T-Cer ของตัวที่สอง ที่ลองเข้มลงมาอีกนะนิดหนึ่งนะ เห็นไหมฮะ ได้ หกสิบสี่จุดสี่ หกสิบสี่ นะ ยู วี ศูนย์ อินฟราเรดเหลือ หนึ่ง แปลว่าลดได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แสงส่องผ่าน สามสิบสอง T-Cer ได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เรามาดูตัวก็ เบอร์ท็อปนิยมนะฮะที่ใช้บ้านเราคือเบอร์นี้นะครับ ไม่ว่าจะตั้งแต่ยุคแรกยุคกลางยุคปัจจุบัน อินฟราเรดผ่านได้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แปลว่าลดได้ เก้าสิบเก้า นะ Visible Light ประมาณ สิบเอ็ด ยู วี ศูนย์ โอเคนะครับ T-Cer ปุ๊บนะฮะลองทึบนะครับ ได้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก วี แอล ที ประมาณ เก้าถึงสิบ อินฟราเรดเหลือ หนึ่ง ยู วี ศูนย์ เยอะกว่าตัวนี้แล้วนะฮะ เยอะกว่าตัวที่เป็นตัวเงาสุดและเข้มสุด ได้ เจ็ดสิบสอง เห็นไหมน่าสนใจเลยนะฮะ มันมาแทนได้หมดเลยนะครับ มาดูตัวสุดท้ายนะครับที่เข้ม ยู วี ศูนย์ แสงส่องผ่าน เจ็ด อินฟราเรด สอง อ่า โอเคนะฮะ วี แอล ที แปด ไอ อาร์ ไอ อาร์ ที ทะลุได้แน่ หนึ่ง ลดไป เก้าสิบเก้า ยู วี ศูนย์ T-Cer เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มกรองแสงนะอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในเรื่องของการรับประกันกับเรื่องของราคา มันก็จะไปคู่กันของตัวสินค้าที่บอกถึงเรื่องการรับประกัน กลุ่มนี้ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยอายุการใช้งานหรือรับประกันเนี่ยไม่เกิน สาม ปีนะฮะจากโครงสร้างของมัน ซึ่งอันเนี้ยจะอยู่ที่ติดตั้งเลยนะครับ ประมาณ สองพัน บาทจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นของจริงของอะไรก็อาจจะติดแค่พันต้นๆนะแต่ท่านต้องแลกมากับการความร้อนนะได้แค่กรองแสงนะครับเอาละครับ แต่ท่านพัฒนาขึ้นมาอยากใช้ฟิล์มที่กันความร้อนดีๆ แล้วไม่ได้ยุ่งวุ่นวายกับเรื่องของอินเทอร์เน็ต Wi-Fi มือถือสัญญาณอะไรต่างๆมากมาย ไม่ได้สนใจนะครับ ก็ก็ยังอนุโลมพอใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด ปี นะตามลักษณะของฟิล์ม แล้วราคาก็จะอยู่ประมาณ สี่พัน บวกลบ ต่อการติดตั้งหนึ่งการ เรามาดูปัจจุบันนี้ตอนนี้มันยังไม่นิ่งนะครับ นะฮะยังไม่นิ่ง ผมจะบอกว่าฟิล์มเซรามิกเนี่ยที่ดีที่สุดเนี่ยความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ นะเต็มที่ก็หนาอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า หนากว่านี้ไม่ค่อยดีนะสองดูแล้วจับมายังไม่ทันติดแล้วขุ่นติดแล้วก็ยิ่งขุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะมีปัญหาในเรื่องการมองในการดูแสงตกกระทบเรื่องของ low angle haze อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะซึ่งมันเกิดจากการผลิตเกิดจากเทคโนโลยีในการเคลือบแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มีราคาไม่แพงมันก็ได้ทำให้ลดอินฟราเรดได้ดีนะครับแต่ว่าอยู่ไม่นานแล้วก็แถมความขุ่นมาให้อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณเหมือนกันถ้าอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีโดยประมาณนะครับ นะไม่มีฟิล์มเซรามิกที่ไหนเลยนะครับที่ไม่ขุ่นเลยเหมือนกับฟิล์มพวกนี้ไม่มีนะครับผมยืนยันได้แต่ความขุ่นถ้าดีๆเลยคือหนึ่งไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความขุ่น นี่คือสาระดีๆที่ คนที่อยากรู้เรื่องฟิล์มนี่คือที่มาของ ธุรกิจของฟิล์มกรองแสงอย่างละเอียดพอสมควรนะครับแล้วเจอกันในสารคดีหน้าๆถ้าท่านชอบนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นความรู้ครับสวัสดีครับ